สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับสวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง วันเสาร์นะครับวันเสาร์วันนี้วันที่ 28 สิงหาคม 2564 นะครับ ก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับคุยสาระข่าวจริงกับแอดมินช่อง YouTube HR Channel สำหรับวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับ เราก็จะมาพบเจอกันแบบนี้นะฮะประมาณเวลา 10.30 น.โดยประมาณนะครับ ก็วันพรุ่งนี้ก็วันอาทิตย์นะฮะเราก็จะมาพบเจอกันแบบนี้นะครับช่วงเช้า 10:30 น.เป็นต้นไป แล้วก็ทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์เราจะพบเจอกันพูดคุยกันแค่1ช่วงเท่านั้น เป็นช่วงนะครับ 20.00 น.แล้วก็วันนี้นะครับเราก็ยังคงอัปเดตข่าวสารเงินเยียวยาให้กับผู้ประกันตนทุกๆมาตรา ซึ่งวันนี้นะครับแอดมินจะขอสรุป นะครับ การจ่ายเงินเยียวยา จากทางกระทรวงการคลังเป็นเงินเยียวยา ของทางรัฐบาล ที่สภาพัฒน์ได้กำกับดูแลเม็ดเงินที่จ่ายเงินให้กับผู้ประกันตนทุกๆมาตรา นะครับทุกๆมาตราแล้วก็วันนี้ ใครหลายคนก็มีคำถามเช่นเดิมนะครับว่าเข้าไปเช็คสิทธิ์แล้ว ทำไมไม่ได้รับสิทธิ์ เดี๋ยวมีคำตอบนะฮะว่าทำไมไม่ได้รับสิทธิ์แล้วก็ จะได้รับเงินเยียวยาหรือไม่นะครับก็ขอสวัสดีผู้กองวันเพ็ญมาแล้วนะฮะผู้กองวันเพ็ญนะครับ ผู้กองวันเพ็ญก็อยู่ปัตตานีนะครับผู้กองวันเพ็ญนะครับซึ่งวันนี้นะฮะแอดมินอาจจะไม่ได้ใส่แว่นพอดีแว่นขามันหัก ก็เลยอาจจะมองไม่ค่อยชัดเจนนะครับแต่พอเห็นลางๆนะครับเห็นลางๆนะครับก็สามารถเข้ามาทักทายกันได้เช่นเคยนะครับเข้ามาทักทายกันได้เช่นเคย นะครับไม่ว่าจะเป็น เข้ามาทักทายทางด้านนะครับ Facebook เดินต่อไปตราบเมื่อมีลมหายใจแล้วก็ นะครับทางด้าน ช่อง YouTube คุยสาระข่าวจริงกับแอดมินช่อง YouTube HR Channel นะครับ พี่น้องที่อยู่ทางเชียงใหม่ก็สามารถเข้ามาทักทายกันได้นะครับหากกำลังติดตามรับชมผ่าน Facebook เดินต่อไปตราบเมื่อมีลมหายใจ นะครับหากมีการติดตามรับชมก็สามารถเข้ามาทักทายกันได้เลยนะครับ ก็โอเคนะครับวันนี้นะครับสรุปมาตรา 40 ที่สมัครไปแล้ว ทำไมไม่ได้รับสิทธิ์ทำไมไม่ได้รับสิทธิ์ จ่ายเงินนะครับสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 ไปแล้วแต่ทำไม เข้าไปเช็คสิทธิ์ยังไม่เป็นผู้ประกันตนเป็นเพราะอะไร นะครับสำหรับผู้ที่สมัครใหม่เป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 นะ 3 จังหวัดบางส่วน นะครับแล้วก็ 16 จังหวัด ที่สมัครตั้งแต่วันที่ 4 สิงหาคม แล้วขึ้นสถานะเป็นผู้ประกันตนตั้งแต่วันที่ 4 สิงหาคมเป็นต้นไป ไม่เกินวันที่ 24 นะครับไม่เกินวันที่ 24 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับทางประกันสังคม ได้สื่อสาร นะครับว่าทางประกันสังคมยังไม่ได้มีการ ประมวลผลผู้ประกันตน มาตรา 40 3 จังหวัดแล้วก็ผู้ประกันตน มาตรา 40 16 จังหวัดหลัง ที่สมัครตั้งแต่วันที่ 4 สิงหาคมเป็นต้นไป นะครับยังไม่ได้นำข้อมูลมาประมวลผลเข้าระบบ นะครับเข้าระบบ ซึ่งเวลาตรวจสอบ หลายคนที่เข้าไปตรวจสอบนะครับ ยังขึ้นไม่ได้รับสิทธิ์นะครับยังขึ้นไม่ได้รับสิทธิ์อยู่แล้วก็สังเกตหากเข้าไปตรวจสอบ มุมขวาล่างนะครับจะเป็นวันที่ 18 สิงหาคม 2564 ก็แปลว่าข้อมูลนะครับหลังวันที่ 18 สิงหาคม 2564 ยังไม่ได้นำมาประมวลเข้าระบบ นะครับเข้าระบบ แล้วก็ประกันสังคมก็ยืนยันออกมาเช่นเดิมนะครับว่า หาก ขึ้นยังไม่ได้รับสิทธิ์ แล้วก็ท่านเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 สถานะ A สถานะ A นะสถานะ A ตามกฎหมายท่านมีสิทธิ์ได้รับเงิน 5,000 บาทแน่นอน แล้วก็เงิน 5,000 บาท 3 จังหวัดบางส่วนแล้วก็ 16 จังหวัดหลังนะครับ 16 จังหวัดหลัง จะได้รับเงินเยียวยาวันที่ 15 16 17 กันยายนนี้ นะครับ กันยายนนี้นะฮะ ก็ สรุปแล้วนะครับ2กลุ่มนะ2กลุ่มที่สมัครมาตรา 40 แล้วก็พร้อม จ่ายเงิน นะครับเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 เพียง1งวดแล้ว ภายใน 24 สิงหาคม 2564 ก็จะมีสิทธิ์ได้รับเงิน 5,000 บาท ซึ่งขอแบ่งเป็น2กลุ่มดังนี้นะฮะ2กลุ่มดังนี้ กลุ่มที่สมัครเป็นผู้ประกันตนนะครับ3จังหวัดได้แก่ พระนครศรีอยุธยา ชลบุรีและจังหวัดฉะเชิงเทรา อันนี้ยังสามารถสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 ได้ตั้งแต่วันที่ 1 ไม่เกินวันที่ 24 ไม่เกินวันที่ 24 บางคนบางท่านเข้าใจว่า ชลบุรีพระนครศรีอยุธยา ฉะเชิงเทรา หมดเขตสมัครไปแล้ว 31 กรกฎาคม 2564 อันนี้ไม่ใช่นะอันนี้ไม่ใช่ เพียงแค่ 10 จังหวัดแรกเท่านั้นที่หมดเขตนะครับ 31 กรกฎาคม 2564 ซึ่ง 3 จังหวัดบวก 16 จังหวัดหลังสามารถสมัครได้ ถึงวันที่ 24 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับถึงวันที่ 24 สิงหาคมที่ผ่านมา ซึ่ง 3 จังหวัดหลังนะครับหากสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 แล้วก็ได้ส่งเงินสมทบเพียงแค่ 1 งวด นะครับช่วงวันที่ 1 แล้วก็ประมาณ 24 สิงหาคม ช่วง 1 ถึง 24 สิงหาคมแล้วได้ชำระเงินเพียง 1 งวด แล้วก็เป็นผู้ประกันตนสถานะ A เป็นผู้ประกันตน หากเข้าไปเช็คสิทธิ์ปัจจุบัน ขึ้นไม่ได้รับสิทธิ์ท่านไม่ต้องตกใจ ท่านไม่ต้องตกใจนะครับหากเป็นผู้ประกันตนสถานะ A แล้วเป็นผู้ประกันตนตามกฎหมายแล้วท่านจะได้รับเงิน 5,000 บาทอันนี้กลุ่มที่ 1 3 จังหวัด แล้วอีก 1 กลุ่มนะครับเป็นกลุ่มที่ 2 16 จังหวัดหลัง ที่สมัครตั้งแต่วันที่ 4 ถึง 24 สิงหาคม 2564 แล้วก็เข้าไปตรวจสอบสถานะไม่ได้รับสิทธิ์ท่านก็ไม่ต้องตกใจไม่ต้องตกใจ นะครับไม่ต้องตกใจแล้วก็ยังไม่ต้องไปยื่นทบทวนสิทธิ์ ในครั้งนี้นะยังไม่ต้องไปยื่นทบทวนสิทธิ์ครั้งนี้ นะครับครั้งนี้ ซึ่ง ผู้ประกันตน2กลุ่มนี้ถือว่าเป็นผู้ประกันตนตามกฎหมายแล้วนะครับตามกฎหมายแล้ว วิธีการเข้าไปตรวจสอบสถานะผู้ประกันตนวิธีการเข้าไปตรวจสอบสถานะผู้ประกันตน ให้ท่านเข้าไปที่เว็บไซต์ประกันสังคมนะครับ www.sso.go.th แล้วท่านเข้าไปนะครับท่านก็กดเข้าไป หากท่านเจอหน้าต่างนะครับ คือตอนนี้ถ้ากดเข้าไปจะเจอหน้าต่าง เหมือนกับว่าให้เราเช็คสิทธิ์ท่านเลื่อนลงมาข้างล่าง เลื่อนลงมาข้างล่างแล้วก็เข้าสู่ระบบประกันสังคมหากท่านเข้าสู่ระบบประกันสังคมก็จะเจอหน้าแรกเป็นช่องหน้าต่างที่ให้ท่านคีย์หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนเข้าไป แล้วก็หมายเลข ข้างล่าง ที่คีย์บัตรประจำตัวประชาชนเข้าไปมันจะเป็นรหัส ซึ่งหากท่านสมัครเป็นสมาชิกแล้วท่านก็คีย์หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนแล้วก็กรอกรหัส นะครับท่านก็จะเข้าสู่นะครับหน้าต่างของการตรวจสอบสิทธิ์เป็นผู้ประกันตนของท่าน อันนี้คือในกรณีที่ท่านสมัครเป็นผู้ประกันตนแล้วนะฮะ แล้วก็ในกรณีที่ท่านยังไม่ได้สมัครเป็นสมาชิก ให้ท่านนะครับ สังเกตดูมุมล่างขวาจะมีคำเขียนว่าสมัครเป็นสมาชิก ท่านก็เข้าไปสมัครเป็นสมาชิก แล้วก็ไปดำเนินการสมัครเป็นสมาชิกโดยที่คีย์หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับคีย์เบอร์โทรศัพท์มือถือคีย์ชื่อนามสกุลแล้วก็กำหนดรหัสเพียงแค่นั้นเอง เพียงแค่นั้นเองก็สมัครเป็นสมาชิกเสร็จสำเร็จ ซึ่งหลังจากสมัครเป็นสมาชิกเสร็จให้ท่านเข้าไปตรวจสอบ สถานะการเป็นผู้ประกันตน นะครับการเป็นผู้ประกันตน ล่าสุดเมื่อวานมีหลายคนหลายท่านเข้าไปตรวจสอบตรวจเช็คสถานะเป็นผู้ประกันตนนะครับก่อนหน้ายังเป็นสถานะ อยู่ระหว่างการชำระเงินก่อนหน้านะฮะแต่เมื่อวานหลายคนได้เข้าไปตรวจสอบสถานะเป็นที่เรียบร้อยแล้วสถานะได้เปลี่ยนเป็นผู้ประกันตนแล้วสถานะจากการรอชำระเงินเปลี่ยนเป็นสถานะเป็นผู้ประกันตนแล้วซึ่งหากเป็นอย่างนี้สถานะเปลี่ยนเป็นผู้ประกันตนแล้วนะครับ ท่านก็จะได้รับเงินเยียวยาจำนวน 5,000 บาทแน่นอนแน่นอนนะ แล้วก็มีหลายคนที่ถามกันเข้ามาค่อนข้างเยอะนะว่า สมัครมาตรา 40 16 จังหวัดหลังตั้งแต่วันที่ 4 ไปจนถึง 24 สิงหาคมแล้วเช็คสถานะขึ้นว่าไม่ได้รับสิทธิ์ มีใครเป็นบ้างอันนี้แทบทุกคนเลยที่อยู่ 16 จังหวัดหลังนะครับแล้วก็อยู่ 3 จังหวัด บางส่วนที่สมัคร 1 ไปจนถึง 24 แล้วก็เป็นผู้ประกันตนสถานะ A ซึ่งหากท่านเป็นผู้ประกันตนสถานะ A แล้วไม่ว่าจะ 3 จังหวัดบวก 16 จังหวัด ท่านไม่ต้องกังวลใจไปท่านจะได้รับเงิน 5,000 บาทแน่นอนซึ่งถือว่าท่านจ่ายเงินสมทบเป็นที่เรียบร้อยแล้วอยู่ระหว่างวันที่ 1 ไม่เกิน 24 สิงหาคม แล้วก็หากท่านเข้าไปเช็คสถานะขึ้นไม่ได้รับสิทธิ์ท่านไม่ต้องตกใจ ก็เพราะว่าประกันสังคมยังไม่ได้ประมวลผลนะครับ ผู้ประกันตนหลังจากวันที่ 18 สิงหาคมเข้าไปสู่ระบบการตรวจสอบ นะครับเข้าไปสู่ระบบการตรวจสอบ นะฮะ อันนี้คือเป็นการอัปเดตข่าวล่าสุดนะครับเป็นการอัปเดตข่าวล่าสุดนะฮะแล้วก็นะครับสมมติว่าวันนี้ท่านเข้าไปเช็คหน้าต่างตรวจสอบสิทธิ์ท่านจะสังเกตเห็นนะครับท่านจะสังเกตเห็นว่า13 จังหวัด 9 กิจการ13 จังหวัด 9 กิจการ นะครับหากเป็น 29 จังหวัด 9 กิจการนั้นก็แปลว่าประกันสังคมได้ทำการประมวลผลนะครับประมวลผล เข้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเข้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ สำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่ทักทายกันเข้ามานะครับก็ค่อนข้างเยอะเช่นเดิมนะฮะคุณสำรวยนะครับสวัสดีครับคุณสำรวย นะครับยังขึ้น18 สิงหาคมถูกฮะคุณสำรวยต้องเข้าไปเช็คสิทธิ์นะครับทุกๆวันนะแนะนำทุกๆวันแต่อย่างที่แอดมินบอกนะแอดมินบอกว่าหากคุณสำรวยเข้าไปตรวจสอบสถานะคุณสำรวยเป็นผู้ประกันตนสถานะ A เป็นผู้ประกันตนตามกฎหมายแล้วถือว่าคุณสำรวยเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 แล้วคุณสำรวยก็จะได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาทนะครับ 5,000 บาทนะฮะ คุณยุพิมพ์สวัสดีครับคุณยุพิมพ์เข้ามาแล้วนะฮะ นะครับแล้วก็คุณแม็กนะฮะคุณแม็กสวัสดีครับ10 จังหวัด ครับ10 จังหวัดต้องรอนิดหนึ่งนะ10 จังหวัดก็อย่างที่แอดมินบอกนะครับว่าเงินตรงนี้มันเป็นเงินของ กระทรวงการคลังสภาพัฒนาเศรษฐกิจสังคมนะครับเป็นผู้กำกับดูแลเม็ดเงิน มันไม่ใช่เป็นเงินของกองทุนประกันสังคมต้องรอให้สภาพัฒน์นะครับนำเสนอเข้าสู่ที่ประชุมครม.นะครับแล้วก็ที่ประชุมครม.วันอังคารนี้ จะมีการประชุมครม.นะครับพี่สิทธิเข้ามาแล้วฮะสวัสดีครับคุณพี่สิทธินะครับวันนี้ก็มีหลายๆคนนะครับที่เข้ามาทักทายช่วงเช้ากันนะฮะซึ่งเป็นวันเสาร์ แล้วก็เป็นวันหยุดของใครหลายๆคนนะครับใครหลายๆคนนะครับ สวัสดีนะครับคุณยุทธ คุณยานิสานะครับสวัสดีครับคุณยานิสาคุณ BK Mobile เข้ามาแล้วนะฮะ สมัคร21นะครับแต่ สมัครวันที่21สิงหา นะครับคืออย่างนี้21สิงหานะครับก็อย่างที่แอดมินบอกหากอยู่16จังหวัดนะครับ เข้าไปตรวจสอบสถานะการเป็นผู้ประกันตนก่อนนะหากสถานะเป็นผู้ประกันตนสถานะ A เป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 ตามกฎหมายได้รับเงิน 5,000 บาทแน่นอนนะครับแน่นอน นะครับคุณไพศาลสวัสดีครับ คุณสมชัยนะครับคุณสมชัยได้รับสิทธิ์นะครับแต่บัญชี นะครับ เป็นวันที่24แปลว่าคุณ สมชัยได้รับสิทธิ์แต่คุณสมชัยต้องไปผูกบัญชีพร้อมเพย์นะผูกบัญชีพร้อมเพย์คืออย่างนี้ฮะกลุ่มผู้ประกันตนมาตรา33ที่อยู่ใน29จังหวัดตอนนี้ประกันสังคมได้จ่ายเงินไปหมดแล้วนะครับได้จ่ายเงินไปหมดแล้วนะ กลุ่มผู้ประกันตนมาตรา33ที่อยู่ใน29จังหวัด ซึ่งกลุ่มผู้ประกันตนมาตรา33ที่ไม่ได้มีการผูกบัญชีพร้อมเพย์ไปเปิดบัญชีใหม่ กลุ่มผู้ประกันตนมาตรา33เหล่านี้จะได้รับเงินทุกๆวันศุกร์ทุกๆวันศุกร์ประกันสังคมจะโอนเงินให้ แล้วสำหรับกลุ่มผู้ประกันตนมาตรา39ที่อยู่ใน13จังหวัดที่จ่ายไปวันที่23แล้วก็กลุ่มผู้ประกันตนมาตรา39ที่อยู่ใน16จังหวัดจ่ายไปวันที่27ที่ผ่านมานะครับซึ่งผู้ประกันตนมาตรา39นะครับ13จังหวัดบวก16จังหวัดหลังแปลว่าทั้งหมด29จังหวัดประกันสังคมได้จ่ายไปหมดแล้ว แต่คืออย่างนี้ฮะมันมีผู้ประกันตนมาตรา33บางส่วน ที่ประกันสังคมไม่สามารถจ่ายเงินได้ก็เพราะว่า ไม่ได้มีการผูกบัญชีพร้อมเพย์ ซึ่งกลุ่มนี้จะต้องเข้าไปผูกบัญชีพร้อมเพย์นะครับผูกบัญชีพร้อมเพย์ ให้ผูกบัญชีพร้อมเพย์กับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน แล้วอย่างที่แอดมินแนะนำลองโอนเข้า1บาท2บาท หากโอนเข้า1บาท2บาทนะครับถือว่าผูกบัญชีพร้อมเพย์สำเร็จแล้วก็วันทุกๆวันพฤหัสผู้ประกันตนมาตรา39จะมีการโอนเงินให้กับผู้ประกันตนมาตรา39ที่ยังไม่ได้รับเงิน โอนเงินไปจนถึงนู่นเลยครับธันวาคมท่านไม่ต้องกลัวว่าท่านจะไม่ได้รับเงินหากท่านเป็นผู้ประกันตนมาตรา39ก่อนวันที่3สิงหาคมไม่ว่าจะอยู่13จังหวัด16จังหวัดนะครับแล้วก็สำหรับผู้ประกันตนมาตรา40ซึ่งผู้ประกันตนมาตรา40 10จังหวัดแรกที่ได้ทำการนะครับ สมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา40ก่อนวันที่31กรกฎาคม2564แล้วก็นะครับแล้วก็ ส่งเงินสมทบนะครับไม่เกินวันที่10สิงหาคมเป็นผู้ประกันตนสถานะ A ก็จะได้รับเงินวันที่24 25 26ที่ผ่านมา เป็นผู้ประกันตนมาตรา40 10บวก3จังหวัดแรกบางส่วนนะ ซึ่ง3จังหวัดแรกบางส่วนที่สมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา40ที่มีสถานะ A เป็นผู้ประกันตนระหว่างวันที่1ไม่เกินวันที่3สิงหาคมก็ได้รับเงินไปแล้วแล้วก็16จังหวัดหลังที่สมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา40นะครับแล้วก็ มีสถานะ A ไม่เกินวันที่3ก็ได้รับเงินไปแล้วบางส่วน <coughs> นะครับ และสำหรับกลุ่มผู้ประกันตนมาตรา 40 มาตรา 40 นะที่อยู่ใน 13 จังหวัดแรกที่รับเงินไปแล้วหาก บางคนบางท่านรับเงินไปแล้วนะบางคนบางท่านอันนี้เรายังไม่พูดถึงกลุ่ม3จังหวัดบางส่วนกับ16จังหวัดหลังที่สมัครเป็นผู้ประกันตนแล้วก็มีสถานะเป็นผู้ประกันตนสถานะ A ตั้งแต่วันที่4เป็นต้นไปนะ อันนี้สำหรับผู้ประกันตนมาตรา 40 ที่ได้รับเงินวันที่ 24 25 26 รับเงินตามเลขบัตรประจำตัวประชาชน แล้วปรากฏว่าท่านยังไม่ได้รับเงิน 1. ท่านไม่ได้ผูกบัญชีพร้อมเพย์ 2. บัญชีท่านปิด 3. ชื่อนามสกุลผิดนะครับซึ่งหากท่านแก้ไขเป็นที่เรียบร้อยแล้วขอให้ท่านนะครับ เตรียมตัวรับเงินวันพฤหัสบดี วันที่2ที่ใกล้จะถึงนี้ วันที่2ที่ใกล้จะถึงนี้ ซึ่งผู้ประกันตนมาตรา 40 กลุ่มแรกที่รับเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วไม่ได้ผูกบัญชีพร้อมเพย์ให้ทำการผูกบัญชีพร้อมเพย์ แล้วก็ทางประกันสังคมจะมีการโอนเงินรอบเก็บตกทุกๆวันพฤหัสบดี สรุปแล้วนะฮะผู้ประกันตนมาตรา 33 อยู่ใน 29 จังหวัด ที่อยู่ใน 9 กลุ่มกิจการนะ 9 กลุ่มกิจการ หากทำการผูกบัญชีพร้อมเพย์จะโอนเงินทุกๆวันศุกร์ แล้วผู้ประกันตนมาตรา 40 มาตรา 39 มาตรา 40 หากทำการผูกบัญชีพร้อมเพย์เปิดบัญชีนะครับ ก็จะได้รับเงิน ทุกๆวันพฤหัสบดีนะครับทุกๆวันพฤหัสบดีแล้วสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 40 มาตรา 40 นะ ที่สมัครใหม่ 3 จังหวัดบางส่วน แล้วก็ 16 จังหวัด ตั้งแต่นะครับวันที่ 4 สิงหาคมไปจนถึงไม่เกินวันที่ 24 ที่ผ่านมา ไม่เกินวันที่ 24 ที่ผ่านมานะแล้วเป็นผู้ประกันตนสถานะ A ท่านเข้าไปตรวจสอบสิทธิ์ตอนนี้ท่านไม่ได้รับสิทธิ์เพราะว่าประกันสังคมใหญ่ยังไม่ได้ประมวลผลเข้าไปนะ ซึ่งหากท่านไม่ได้รับสิทธิ์แล้วท่านไปเช็คสถานะเป็นผู้ประกันตนผ่านเว็บไซต์ประกันสังคมนะครับแล้วท่านเป็นผู้ประกันตนสถานะ A เป็นผู้ประกันตนตามกฎหมายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ท่านจะได้รับเงิน 5,000 บาทแน่นอนนะครับ 5,000 บาทแน่นอน นะครับ ก็ ขอทักทายท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะฮะวันนี้อาจจะเห็นไม่ค่อยชัดนะครับเพราะว่า แว่นของแอดมินนะฮะขามันหักก็เลยเอาไปซ่อมเดี๋ยวช่วงบ่ายจะไปรับนะครับซึ่งจริงๆแอดมินว่า ช่วงเช้าอาจจะไม่ได้คุยละ เพราะว่ามันเห็นยังไม่ค่อยชัดนะฮะเวลาถามมา แต่คืออย่างนี้ฮะก็นัดท่านผู้ชมท่านผู้ฟังไปแล้วแล้วก็มีหลายท่านหลายคนที่อยากจะถามเข้ามาแล้วก็ที่อยากจะ อัปเดตที่อยากจะรู้ข่าวสารอัปเดตก็เลยต้องเข้ามาคุยกับท่านผู้ชมนะครับแต่คือ ก็ต้องบอกนิดหนึ่งนะฮะเวลาจะอ่านหนังสือ แชทที่ท่านผู้ชมมาก็ต้อง ขอขยับมานิดหนึ่งนะขอขยับมานิดหนึ่งนะครับอย่างเช่นคุณเจเนอรัลนะฮะสวัสดีฮะคุณเจเนอรัลนะครับ คุณยุพิมพ์นะครับคุณยุพิมพ์นะครับ คนที่สิงหาคมอันนี้ไม่อ่าน ไม่ค่อยเห็นชัดนะ <laughs> คุณยุพิมพ์ต้องขอโทษนะฮะเดี๋ยวเอางี้ฮะ ถ้าอ่านชัดก็จะตอบให้นะฮะถ้าอ่านชัดก็จะตอบให้นะโอเคนะครับคุณBK Mobile นะครับม40 ม40ไปแล้วคือเงี้ยม40 16จังหวัดหลัง ประกันสังคมยังไม่ได้ประมวลผลนะประมวลผลนะครับโอเคสวัสดีทุกๆสวัสดีคุณเจมส์นะฮะสวัสดีคุณเจมส์สวัสดีค่ะ นะครับช่วย10จังหวัดช่วย10จังหวัดนี้ก็อย่างนี้ฮะต้องตอบแบบนี้นะ10จังหวัดแรกนะครับที่ หมดเขตสมัคร วันที่31กรกฎาคมถูกไหมฮะแล้วมีกลุ่มผู้ประกันตน10จังหวัดบางส่วนนะบางส่วน ที่สมัครเป็นผู้ประกันตนวันที่1ไม่เกินวันที่10เข้าใจว่าประกันสังคมเปิดขยายให้ผู้ประกันตน10จังหวัดสมัครเป็นผู้ประกันตน1ถึงวันที่10เข้าใจว่าอย่างนั้นแต่ไม่ใช่นะฮะคือ1ถึง10เนี่ยเขาขยายให้ผู้ประกันตนที่สมัครเป็นผู้ประกันตน ไม่เกินวันที่31กรกฎาคมแล้วก็ส่งเงินสมทบไม่ทันวันที่ส่งเงินสมทบไม่ทันวันที่31กรกฎาคม ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานท่านสุชาติ ชมกลิ่นก็เลยเปิดขยายให้มีการส่งเงินสมทบเพิ่มไปจนถึงวันที่10สิงหาคม ซึ่งกลุ่มนี้นะครับหากสมัครก่อนมาตรา 40 นะหากสมัครก่อนวันที่31กรกฎาคมแล้วก็ได้ทำการส่งเงินสมทบ ตามเงื่อนไขที่กำหนดกลุ่มนี้มีสิทธิ์ได้รับเงินนะฮะแล้วมันก็จะมีอีกหนึ่งกลุ่ม ที่เข้าใจผิดว่าประกันสังคมได้เปิดขยายให้สมัครวันที่1ไม่เกินวันที่10กลุ่มนี้ก็คาดว่าน่าจะมีค่อนข้างเยอะน่าจะมีค่อนข้างเยอะ แต่เมื่อกลุ่มนี้เข้าไปเช็คสิทธิ์แล้วปรากฏว่าไม่ได้รับสิทธิ์ซึ่งหากไม่ได้รับสิทธิ์ก็น่าจะเข้าเกณฑ์เงื่อนไขที่จะต้องเข้าไปทบทวนสิทธิ์ จะต้องเข้าไปทบทวนสิทธิ์ คืออย่างนี้ฮะแอดมินแนะนำว่าต้องเข้าไปทบทวนสิทธิ์ ต้องเข้าไปทบทวนสิทธิ์ก่อนฮะต้องเข้าไปทบทวนสิทธิ์วันที่1กันยายนเป็นต้นไป นะครับกันยายนเป็นต้นไปนะฮะ โอเคนะครับก็มีคำถามเข้ามาเยอะแยะก็อย่างนี้ฮะ ก็จะพยายามตอบนะครับจะพยายามตอบแล้วก็ คืออย่างแอดมินบอกว่ามันไม่ได้ใส่แว่นมันก็เลยมีปัญหานะฮะเดี๋ยว มีปัญหานะครับ เดี๋ยวนะ ม33เพิ่งผูกพร้อมเพย์โอเคพออ่านได้นะครับพออ่านได้ม33เพิ่งผูกบัญชีพร้อมเพย์ถูกไหมฮะม33 29 จังหวัด เพิ่งผูกบัญชีพร้อมเพย์จะได้รับเงินทุกๆวันศุกร์นะทุกๆวันศุกร์ให้เข้าไปทำการผูกบัญชีพร้อมเพย์เป็นที่เรียบร้อยนะครับจะโอนเงินทุกๆวันศุกร์นะฮะทุกๆวันศุกร์นะครับคุณสุดาวรัตน์นะครับ เดี๋ยวนะ ไม่เห็นชัดนะฮะโอเค คุณชัยรัตน์นะครับขอบคุณค่ะ โอเคนะครับ สาวระ โอเคครับก็ คุณม33ม33รอบ2โอเคม33รอบ2ต้องบอกอย่างนี้ฮะม33รอบที่2นะ ซึ่งก็แน่นอนครับ สำหรับผู้กันตนมาตรา33ที่อยู่ใน13จังหวัด ผู้กันตนมาตรา39ที่อยู่ใน13จังหวัด และผู้กันตนมาตรา40ที่อยู่ใน13จังหวัด ซึ่งจะได้รับเงินเยียวยาเป็นจำนวน2เดือนนะครับ แป๊บหนึ่งนะฮะแป๊บหนึ่งนะครับ